ยะมัมหะโข มายังภควันตัง สรณังคตา โยโนภควา อสัทธา ยัสสจา มายังภควโต ธัมมังโรเจมะ อโหสิโข โสภควา อรหังสัมมาสัมพุทโธ สัตเตโส การุญยัง ปฏิจจากรุณายโก หิเตสี อนุกัมปัง อุปาทายะ อาสาหะ ปุณณมิยัง ภาราณสิยัง อิสิปตเน มิกทาเย ปัญจวัคคียานัง ภิกขุนัง อนุตตรัง ธัมมจักกัง ปัทมังปวัตเตตวา จัตตาริ สัจจานิ ปกาเสสิ ตัสมินจโข สมเย ปัญจวัคคียานัง ภิกขุนัง ปมุขโข อายัสมา อัญญาโกณดัญโยภควโต ธัมมังสุตวา วิรชัง เวตมะลัง ธัมมจักขุง ปฏิลภิตวา ยังกินจิ สมุทัยธัมมัง สัพพันตัง นิโรธธัมมันติภควันตัง อุปสัมปทัง ยาจิตวาภควโต เยวะ สันติกา เอหิภิกขุ อุปสัมปทัง ปฏิลภิตวาภควโต ธัมมวินเย อริยสาวกสังโฆ โลเก ปัทมังอุปันโน อโหสิพุทธรัตนัง ธัมมรัตนัง สังฆรัตนังติ ติรัตนัง สัมปุณณัง อโหสิ มายังโข เอตระหิ อิมัง อาสาหะ ปุณมีกาลัง ตัสสะภะคะวะโต ธัมมจักกะปวัตตนะ กาลสัมมตัง อริยสาวกสังฆะ โอปติ กาล สัมม ตัญจา รัตนตยะ สัมปุณณะ กาละ สัมมตัญจา ปัตตวา อิมัง ฐานัง สัมปัตตา อิเมสการเร กเหตวา อัตโนกายัง สการุ ปทานังกริตวา ตัสสะ ภะคะวะโต ยถาพุทเจ คุเน อนุสรันตา อิมัง อุโปสถัง ติขตุงปทักขินัง กริสามะ ยถาคหิเตหิ สักการเรหิ ปูชัง กุรุมานา สาธุโนภันเต ภควา สุจิระ ปรินิพุโตปิ ยาตเพหิ คุเนหิ อตีตา รัมมณตายะ ปัญญายมาโน อิเม อัมเหหิ คหิเต สกการเร ปฏิคันหาตุ อัมหากัง ทีฆรตัง อัฏฐายะ หิตายะ สุขายะ เราทั้งหลาย ถึงซึ่งพระผู้มีพระภาค พระองค์ใดแล้ว ว่าเป็นที่พึ่ง พระผู้มีพระภาค พระองค์ใด เป็นศาสดา เป็นครู ของเราทั้งหลาย อันหนึ่ง เราทั้งหลาย ชอบใจ ซึ่งพระธรรม ของพระผู้มีพระภาคพระองค์ใด พระผู้มีพระภาคพระองค์นั้น เป็นพระอรหันต์ ตรัสรู้ชอบเองทรงอาศัย ความการุณ ในสัตว์ทั้งหลาย ทรงพระกรุณา แสวงหา ประโยชน์เกื้อกูล ทรงอาศัย ความเอ็นดู ได้ยังพระธรรมจักร อันยอดเยี่ยม ให้เป็นไป ทรงประกาศสัจจะสี่เป็นครั้งแรกแก่พระภิกษุ ปัญจวัคคีย์ที่ป่า อิสิปตนะ มฤคา ทายวัน ใกล้กรุง พาราณสี ในวันอาสาฬหปุณณมี อันหนึ่ง ในสมัยนั้นแล ท่านพระอัญญา โกณฑัญญะ ผู้เป็นหัวหน้า ของพระภิกษุปัญจวัคคีย์ฟังธรรม ของพระผู้มีพระภาคแล้ว ได้ธรรมจักษุ อันบริสุทธิ์ปราศจากมลทินว่า สิ่งใดสิ่งหนึ่ง มีความเกิดขึ้นเป็นธรรมดา สิ่งทั้งปวงนั้น มีความดับ เป็นธรรมดา จึงทูลขอ อุปสมบท กับพระผู้มีพระภาค เป็นองค์แรกในโลก อันหนึ่งในสมัยนั้น พระสังฆรัตนะ ได้บังเกิดขึ้น เป็นครั้งแรก พระรัตนตรัย คือพระพุทธรัตนะ พระธรรมรัตนะ พระสังฆรัตนะ ได้สมบูรณ์แล้ว ในโลกบัดนี้เราทั้งหลาย มาประจวบมงคล สมัย อาสาฬหปุณณมี วันเพ็ญ อาสาฬหมาสที่รู้พร้อมกันว่า เป็นวันที่ พระผู้มีพระภาค พระองค์นั้น ทรงประกาศพระธรรมจักร เป็นวันที่เกิดขึ้น แห่งพระอริยสงฆ์สาวก และเป็นวันที่ พระรัตนตรัย สมบูรณ์ คือครบสามรัตนะ จึงมาประชุมกันแล้ว หน้าที่นี้ ถือสักการะเหล่านี้ ทำกายของตน ให้เป็นดังภาชนะ รับเครื่องสักการะ ระลึกถึงพระคุณตามเป็นจริงทั้งหลาย ของพระผู้มีพระภาคนั้น จะทำประทักษิณ สิ้นวาระสามรอบ ซึ่งพระอุโบสถนี้ บูชาอยู่ด้วยสักการะ อันถือไว้แล้วอย่างไร ข้าแต่พระองค์ผู้เจริญ ขอเชิญพระผู้มีพระภาค แม้เสด็จปรินิพพาน นานมาแล้ว ยังปรากฏอยู่ ด้วยพระคุณสมบัติ อันข้าพเจ้าทั้งหลาย จะเพึงรู้ โดยความเป็นอตีตารมณ์ จงทรงรับเครื่องสักการะ อันข้าทั้งหลาย ถือไว้แล้วนี้ เพื่อประโยชน์เพื่อความสุขเพื่อความเจริญแก่ข้าทั้งหลาย สิ้นกาลนานเทอญ